สวัสดีค่ะลูกค้านักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งโปรแกรม Smart หรือโปรแกรมเสริมของ เอ็ม ที โฟร์ กันค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งการใช้งานโปรแกรม Smart หรือโปรแกรมเสริมของ เอ็ม ที โฟร์ นะคะ วันนี้เรามีวิธีการติดตั้งง่ายๆมาสอนลูกค้าค่ะ ขอยกตัวอย่างการติดตั้งโปรแกรมเสริม Smart Panel ซึ่งลูกค้าส่วนมากจะเลือกติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ช่องทางดาวน์โหลดโปรแกรมเสริมจะมีหลายช่องทางค่ะ เช่น จากอีเมลที่ลูกค้าได้รับตอนเปิดบัญชี เอ็ม ที โฟร์ จะมีลิงก์สำหรับดาวน์โหลดติดตั้งอยู่นะคะ หรือ สอง จากหน้าเว็บไซต์ของ Top Trader ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปเทรดเดอร์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อลูกค้าดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะคะ ให้คลิก Run เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรม จากนั้นคลิก Next ไปเรื่อยๆ และเลือก I accept the agreement เป็นการยอมรับข้อตกลงการติดตั้งโปรแกรม และคลิก Next ไปเรื่อยๆ อีกครั้ง จนตัวโปรแกรมเริ่มติดตั้งลงเครื่องของลูกค้านะคะ จากนั้นคลิก Next และกด Finish เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรมค่ะ เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสริม Smart Panel เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมาค่ะ หากลูกค้าท่านใดเปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ค้างไว้ระหว่างการติดตั้งโปรแกรมเสริม Smart Panel ให้ทำการปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ และเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โปรแกรมเสริม Smart Panel จะมาปรากฏที่หน้าต่าง Navigator ทางซ้ายมือของลูกค้าค่ะ ที่หัวข้อ Expert Advisor นะคะ ให้ลูกค้าคลิกที่ตัวโปรแกรม และลากโปรแกรมมาใส่ที่กราฟเพื่อการใช้งานได้เลยค่ะ โดยตัวโปรแกรมจะเปิดตัวขึ้นมาที่จอกราฟของลูกค้า คลิกโอเค จากนั้นกด I accept the term ด้านซ้ายมือและกด accept อีกครั้งที่ด้านขวามือ จากนั้นลูกค้าเริ่มใช้งานโปรแกรมเสริม Smart Panel ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ